I was busy thinking.
สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เรามาที่แอป Pinterest นะครับ วันนี้มีคำถามนะครับจากเพื่อนๆนะครับ ถามมาว่าถ้าเรานะครับจะเอารูปที่เราบันทึกนะครับในบอร์ด ลบออกทำยังไงนะครับ เออ มันเป็นคำถามที่น่าสนใจนะครับ เพราะว่าผมเนี่ยเวลาบันทึกรูปลงบอร์ดอะไม่เคยลบเลยครับ เออ เออ เป็นคำถามที่ดีนะครับ อ่ะ ผมก็เลยมาลองทำดูนะครับ แล้วก็ได้คำตอบแล้วนะครับ ทีนี้ก็จะมาทำให้ดูนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราไปเปิด Pinterest ก่อนนะครับ สำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาครั้งแรกนะครับ เอ่อ Pinterest มันก็คือแอปตัวหนึ่งนะครับ เหมือนกับให้เราสามารถบันทึกรูปภาพ บันทึกวิดีโอนะครับ จากเว็บ จากเพจ จากเว็บ หลายๆเว็บ จาก โซเชียลนะครับ รวมๆ รวมๆไว้นะครับ เอาไว้ให้เราเปิดใช้ เอาไว้ให้เราเปิดดูเป็นตัวอย่างประมาณนั้นนะครับ เหมือน เหมือนเป็นสมุดจดอะ เออ ประมาณนั้นนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาลองเปิดดูนะครับ แต่ส่วนใหญ่เพื่อนๆก็น่าจะเล่นเป็นนะครับ พอเข้ามาครั้งแรกนะ มันก็จะให้เราสมัครยืนยันตัวตนนะครับ เราก็จัดการให้เรียบร้อยนะครับ มันก็จะมาหน้าพวกนี้นะครับ ให้เรานะครับ มาที่ตัวโปรไฟล์ของเราครับ ด้านล่างนะ โปรไฟล์ของเราจะอยู่อันสุดท้ายที่เป็นเรื่อง อ่า เป็นรูปของเรานะครับ อันนี้ก็จะเป็นบอร์ดที่ผมเซฟไว้เต็มไปหมดเลยนะครับ เห็นไหม ผมไม่เคยลบรูปในนี้เลยอ่ะ <laughs> ก็เลยไม่รู้มันลบได้หรือเปล่าตอนแรกนะครับ อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวจะลองทำให้ดูนะครับ เอาตั้งแต่เพิ่มบอร์ดใช่ไหม ถ้าเพิ่มบอร์ดใหม่ก็กดที่บวกเห็นไหมครับ บวก กดบวกนะครับ แล้วก็ไปที่บอร์ดนะครับ ทีนี้ก็ใส่ชื่อครับ ก็แบบผมจะใช้คำว่าทดสอบแล้วกันนะ ทดสอบจ้านะครับ แล้วก็ตรงนี้ครับ เก็บบอร์ดนี่เป็นความลับครับ กดติ๊กไว้ ก็คือความลับก็คือไม่อยากให้ใครเห็นนะครับ แต่ว่าถ้าไม่กดมันก็คนอื่นก็จะเห็นบอร์ดของเราได้แค่นั้นเองครับ แล้วก็กดสร้างนะครับ นี่ครับบอร์ดใหม่มาแล้วยังไม่มีอะไรเลยครับ ไม่มีอะไรเลย กดเข้ามาหน้าแรกเห็นไหมครับ นี่เป็นบอร์ดว่างเปล่านะครับ ทีนี้เดี๋ยวไปลองเลือกรูปมาสักอันใส่บอร์ดผมนะครับ ก็คลิกอันไหนก็ได้ครับ คลิกอันไหนก็ได้ คลิกอันไหนก็ได้ อันที่ยังไม่เคยบันทึก อ่ะ สมมติเอาวันนี้นะครับ ที่เป็นคลิปถ่ายวิดีโอนะครับ ผมก็จะบันทึก เอ๊ะ มันอาจจะได้ยินเสียง เอาเป็นรูปดีกว่าครับ แล้วเอารูปไอติมแล้วกัน สวยดี ไอติมแบบนี้ อ่า เอารูปนี้ แล้วก็กดบันทึกครับ มันก็จะถามว่าจะบันทึกไว้ในบอร์ดไหนนะครับ ผมกด ทดสอบจ้าเมื่อกี้ เสร็จแล้วครับ บันทึกแล้ว เดี๋ยวไปดูในบอร์ด ปึ๊บ เห็นไหมครับ ทดสอบจ้า มีหนึ่งรูปครับ กดเข้าไป อ่า มีหนึ่งรูปใช่ไหมครับ ทีนี้เราจะเอาออกนะครับ ถ้าเราจะเอารูปในบอร์ดออกนะครับ เราก็กดไปที่รูป ปึ๊บ แล้วก็กด สามจุดด้านล่างเห็นไหมครับ ล่างขวาเนี่ยครับ กดเข้าไป แล้วก็จะบอกว่าแก้ไขพินครับ กดเข้าไป ลบครับ เห็นไหม ลบ ปุ๊บ แน่ใจลบปุ๊บ เรียบร้อยครับ บอร์ดก็จะเป็นบอร์ดว่างเปล่าแล้วเห็นไหมครับ ลบไปแล้ว รูปที่เราเซฟไว้หาย ทีนี้ อีกอันนึงคือถ้าจะลบบอร์ดไปเลยล่ะ กดเข้าไป ด้านบนครับ สามจุดด้านบน แก้ไขบอร์ด แล้วก็ลบบอร์ดครับ เห็นไหม อันล่างสุดกดปุ๊บ ลบถาวรปั๊บ หายไปแล้วครับ บอร์ดลบทดสอบจ้าหายไปแล้วครับ อ่ะ เสร็จแล้วครับ อันนี้ก็เป็นวิธีง่ายๆนะครับ ลองเอาไปลองใช้ดูครับ เวลาใครที่ทำ Pinterest นะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ แล้วก็ใครสามารถเข้ามาในกลุ่มผมได้นะ ใน Facebook ครับ นี่ครับ ผมสร้างกลุ่มมาแล้วครับ <laughs> ยังไม่มีใครแอดผมมาสักคนเลยครับ อ่ะ ใครว่างๆ อยากคุยอยากอะไรลองแอดเข้ามานะครับ กลุ่มผมเองนะครับ สอนแต่งรูป by JS สิบสี่ Artwork ครับ โอเคครับ ไปเลยครับ สวัสดีครับ